ครับทดสอบ คือรถมีอาการควันมีควันดำครับ ก็เลยสงสัย ก็เลย ปลด หัวฉีดออกแล้วนะครับ เราไม่ทำการจ่าย แต่เราจ่ายแก๊สเข้าไปแทน ระบบดูดนะครับ เกิดอะไรขึ้น เร่งเครื่องนะครับ มันก็ยังมีควัน แต่ว่า มันก็ออกดำผมเลยสงสัยว่า ทำไมน้ำมันเครื่องดำ ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องมันน่าจะ ขาว แต่น่าจะสรุปได้ว่า หัวฉีด น้ำมันนะครับ มันเป็นควันดำตอนแรก แต่ตอนนี้มีการสะดุดเล็กน้อยติ๊ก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  ผมคิดว่าเครื่อง น่าจะหลวมด้วย นี่ควันจะเป็นควันขาวซะมากกว่าครับตอนนี้ ดูไม่ออก รั่วแต่ก็ น่าจะรับได้ แต่เรายังไม่ได้เช็คกำลังอัดนะ เราเช็คเบื้องต้นลองดูนะครับ ควันนะครับ เนี่ยนะครับ ควันไม่รู้อะไรนักหนาครับ แต่ดูๆแล้วควันขาวครับ สรุปว่าเครื่อง หลวม ไม่รู้ว่ามันเข้าจาก ด้านล่างหรือ ด้านบนแต่ชุดบนเขาก็ทำไปแล้ว นะครับตรงวาล์วซีทนะครับ พวกหมวกวาล์วอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่แน่ครับเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งหมด ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้างแต่ก็ ทำได้ประมาณนี้ครับครับเท่านั้นครับ